สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Aod Angpao นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆครับ กะเพราข้าวคลุกครับ กะเพราหมูสับข้าวคลุกฮะ ทำง่ายๆครับ เราก็มาเริ่มกันที่วัตถุดิบครับ นี่ครับผมใส่กระเทียมไปแล้วนะครับ ประมาณห้ากีบ แล้วก็พริกครับ พริกชี้ฟ้าเขียวแล้วก็แดงนะครับ ประมาณ ห้าหก เม็ด แล้วแต่ตามชอบนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดเยอะได้นะฮะ แต่ผม ช่วงนี้ไม่ค่อยทานเผ็ดนะครับ ก็เลยใส่น้อยไปหน่อย ทำพอแหลกครับ ไม่ต้องละเอียดมากครับ อันนี้ครับวัตถุดิบหลักอีกตัวก็เป็นกะเพรานะครับ หนึ่งกำมือ แล้วก็หมูครับ หมูสับวันนี้ผมใช้เนื้อหมูสับปนมันนะครับ สองขีดนะครับ ครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำซอสผัดครับ ส่วนผสมก็จะมีซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ฝาเขียวนะครับ ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ใส่น้ำมันพืชนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องใส่มากครับ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนครับ จากนั้นเราก็ใส่พริก กับกระเทียมนะครับ ที่เราโขลกไว้ครับ ลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ทำการผัดกับพริกกับกระเทียมเลยนะครับ ใช้ไฟกลางครับตรงนี้ไม่ต้องเร่งไฟมากครับ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน ค่อยๆผัดครับให้หอมครับ ให้กลิ่นมันขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็ใส่หมูครับ หมูสับที่เราเตรียมไว้นั่นนะครับ เอามาผัดเร่งไฟสักนิดนึงให้มัน ผัดแล้วให้กลิ่นมันชูขึ้นมาเลยครับนี่ครับ กลิ่นพริกกระเทียมกับหมู เริ่มหอม ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นครับเราผัดเราดูเหมือนมันจะแห้งไปเราก็ ผมก็จะเติมน้ำครับ น้ำเปล่านะครับ นิดหน่อยครับ ช่วยให้ผัดง่ายขึ้นฮะ ครับคนไปนะครับคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ แล้วเราก็นี่ครับน้ำซอสปรุงครับที่เราปรุงไว้นะครับ ที่เตรียมไว้แต่แรกนะครับ ก็เอามาใส่ผัดนะครับ ตรงนี้ครับ พอใส่เครื่องซอสผัดไปแล้วเนี่ย ความหอมก็จะโชยมาอีกรอบครับ เพิ่มนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับเรียกว่าซีอิ๊วหวานนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ ให้มัน สวยขึ้นนะครับ น่ารับประทานยิ่งขึ้น จากนั้นเราก็มาใส่นี่เลยครับใบกะเพราที่เราเตรียมไว้หนึ่งกำมือครับ ผัดคลุกเคล้านะครับ ให้หอมนะครับ ก็ไม่ต้องผัดให้นานมากเพราะเดี๋ยวเราจะคลุกกับข้าวนะครับ มันก็จะสุกอีก ครับนี่ครับเราก็มาใส่ข้าว ข้าวสวยนะครับ แช่เย็นไว้นะครับ ในตู้เย็นแนะนำนะครับว่าเป็นข้าวสวยเก่านะครับ ถ้าข้าวสวยใหม่เอามาคลุกเคล้าอย่างนี้ มันจะแฉะและเละนะครับ มันจะไม่เป็นเม็ดนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวเก่านะครับ แนะนำว่าแช่ตู้เย็นไว้นะครับ มันจะเป็นเม็ดเรียงตัวสวยครับ แม้กระทั่งข้าวผัดทำเอาไปผัด เป็นข้าวผัดต่างๆครับ ครับเราคลุกเคล้าให้ทั่วกันครับนะแบบนี้ฮะ ครับเป็นอันเสร็จครับนี่ครับ กะเพราหมูสับข้าวคลุกครับ ขอบคุณมากครับ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Aod Angpao ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ